ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อ้าว มาเจอพี่แอลอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะใครที่มีความสัมพันธ์อยู่นะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ณขณะนี้ มันใช่ความสัมพันธ์ที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่า แล้วก็ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใช่ไหม แล้วคำว่าใช่ของมันจริงๆคืออะไร วันนี้พี่มี5คำถามที่อยากจะชวนทุกคนลองมาตั้งคำถามกันเล่น ตั้งคำถามกันเล่นๆกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีสำหรับเราแล้วหรือยังนะคะคำถามแรกนะคะ อยากให้ทุกคนลองตั้งคำถามดูซิว่า ความรักที่เรากำลังมีกันอยู่นี้ ความสัมพันธ์ที่เรามีกันอยู่นี้ มันใช่รูปแบบความรักความสัมพันธ์ที่ฉันต้องการหรือเปล่า วิธีที่เขาปฏิบัติกับเรา วิธีที่เขาเป็นตัวตนของเขา อันนี้ต้องลงรายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะว่า เขาเป็นมีลักษณะยังไง นิสัยอารมณ์ทัศนคติความคิดความเชื่อของเขา ทั้งหมดในตัวตนของเขาอ่ะ ใช่คนที่เรากำลังต้อง คนที่เราต้องการหรือเปล่า สำคัญคือเราต้องกลับมาดูว่า แล้วเรารู้ไหมว่าเราต้องการคนแบบไหนในชีวิต เราต้องการความรักแบบไหนในชีวิต รูปแบบความสัมพันธ์ที่เราอยากได้คือลักษณะไหน มันจะไม่ใช่เป็นใครก็ตามที่เข้ามาแล้วเรารับ แต่มันคือการที่เรากลับมาเช็คความต้องการของตัวเองให้มันชัดเจน พอมันเช็คความต้องการให้มันของเรามันชัดเจนแล้วอะ เราจะกลับมามอนิเตอร์ความสัมพันธ์ของเราครั้งเนี้ย ว่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เราต้องการหรือเปล่า คนคนนี้คือคนที่เราอยากได้จริงๆหรือเปล่า หรือเราแค่คบกันไปเรื่อยๆ หรือบังเอิญคบกันมาตั้งแต่เด็ก คบกันมานานแล้ว มันก็เลยไม่อยากเสียเวลา ก็ลองคบกันไปต่อ เผื่อว่าบางที ปรับจูนกันได้อะไรเงี้ย แต่ลองพี่กำลังคิดว่าถ้าบางอย่างมันปรับจูนกันได้ มันไม่เป็นไรเลย มันสามารถ go on กันไปได้ต่อ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า ขัดเคืองใจหลายๆเรื่องอะลองถามดูซิว่าเราพร้อมที่จะบุกที่จะลุยไปกับความที่เราขัดเคืองใจนี้ได้หรือเปล่า แน่นอนว่า nobody perfect ไม่มีใคร perfect แต่มันอยู่ที่ว่าเรายืดหยุ่นกับความต้องการของเราได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเรายืดหยุ่นได้ ถาม คำถามกับตัวเองสักครั้งหนึ่ง มันจะเป็นความรู้สึกยืดหยุ่นได้นานสักแค่ไหน เส้นฟางของเรามันจะหลุดไปเมื่อไหร่ อันเนี้ยอยากให้ลองทบทวนดูสักทีในความสัมพันธ์ วิธีที่เขาปฏิบัติกับเรา สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่พี่อยากให้ลงดีเทลไปกับมันด้วยก็คือ เรื่องบนเตียง เรื่องบนเตียงเราเข้ากันได้ไหม เขา เทสของเรากับเทสของเขา รสนิยมของเรากับรสนิยมของเขาไปด้วยกันได้หรือเปล่า เพราะบางครั้งพอนานไปอ่ะ แรกๆมันจะโอเค แต่พอนานไปอ่ะมันจะ มันจะยากที่จะทนโดยเฉพาะเรื่องบนเตียงหลายคู่อะ เลิกกันเพราะเรื่องบนเตียงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เธอต้องให้ความสำคัญกับมันลองทำการบ้านกับความสัมพันธ์ของเราครั้งนี้ดูว่ามันใช่ มันตอบโจทย์ของเราในทุกข้อหรือเปล่า ข้อที่2คือ ลอง สำรวจดูสิว่าไอ้ทุกวันที่เราอยู่กับเขาเนี่ยทุกวันนี้ที่เราอยู่กับเขาเนี่ยเราอยู่กับเขาเพราะตัวตนของเขาเรารักเขาเพราะตัวตนของเขาจริงๆหรือเรารักเขาเพราะคนที่เราวาดภาพว่าเขาจะเป็นเขาจะเติบโตไปเป็นเราคาดหวังให้เขาเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เรามีความ expect ว่าวันพรุ่งนี้เขาจะเป็นยังไงต่อไปเขาจะพัฒนาอย่างไงเขาจะเติบโตไปเป็นใครเรารักตัวตนของเขาหรือตัวตนของเขาในความคิดของเรา เรา accept เขาเรายอมรับเขาจริงๆหรือเราแค่ยอมรับเขาเพราะเราอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วก็รอคอยวันที่เขาเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่เราต้องการ ถามตัวเองให้ชัดในเรื่องนี้ข้อที่3คืออยากให้ลองเช็คดูสิว่าถ้าวันนี้เราสร้างครอบครัวกับเขา แล้วเรามีลูกด้วยกัน เขาจะเป็นพ่อแบบไหนเขาจะเป็นแม่แบบไหนเราจะรู้สึกว่าลูกจะภูมิใจในตัวเขาหรือเปล่าเราจะรู้สึกว่า เขาดีพอที่จะเป็นต้นแบบ หรืออบรมสั่งสอนลูกของเราได้หรือเปล่า เพราะอย่าลืมข้อนี้ว่า ลูกเลือกพ่อหรือเลือกแม่ไม่ได้แต่เรามีสิทธิ์เลือกพ่อและเลือกแม่ที่ดีให้กับลูกของเราได้อันนี้เป็น เทคนิคของเป็นไอเดียของพี่อ๋อนะคะพี่อ๋อจะบอกว่าไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่พูดมามันคือสิ่งที่พี่มองโลกเนาะแล้วก็เป็นวิธีการที่พี่คัดเลือก คนรักเอามาตั้งแต่ข้อที่1อะ ของพี่อ๋อว่าสกรีนทั้งหมดนะคะสกรีนอย่างบางคนอะ ทุกอย่างดีหมดเลยแต่ว่าพอมันอยู่ด้วยกันแล้วแค่เรื่องบนเตียงมันไม่คลิกกันอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นรสนิยมเดียวกันอะไรเงี้ยพี่อ๋อก็ต่อให้เสียดายแค่ไหนพี่อ๋อก็ไม่เอาพี่อ๋อก็ถอยออกมาเพราะว่ามันรู้สึกว่าเรา ถ้าเราไม่มีความสุขในเรื่องบนเตียงหรืออะไรเงี้ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ต่างฝ่ายต่างจะนอกใจกัน เราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราคีปความสัมพันธ์ไว้แบบนี้ดีกว่าคือ ออกมาเป็นเพื่อนกันมันยังดีกว่าการที่เราทู่ซีคบกันไปแล้วมันไปต่อกันไม่ได้หรือ บางทีอ่ะเรา ไปรู้จักใครสักคนหรือบางทีพี่คบใครสักคนหนึ่งอ่ะแล้วเรารู้ว่า เขาเป็นคนแบบนี้แล้วเขาไม่มีทางเป็นในแบบที่เราอยากให้เขาเป็นอ่ะแรกๆมันจะฝืนทนไปสักพักนึงแต่พอมันเริ่มทบทวนไปทบทวนมาเขาไม่มีทางเป็นในแบบที่เราอยากให้เขาเป็นอ่ะเขาก็เป็นเขาแบบนี้มันแค่กลับมาถามว่าเรารับเขาในแบบที่เขาเป็นแบบนี้ได้ไหมถ้ารับไม่ได้เราต้องเดินออกเพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้มาข้อที่3คืออันนี้เป็นหลักเกณฑ์ที่พี่บอกเมื่อกี้ก็คือว่ามันเหมือนเป็นหลักเกณฑ์สำหรับชีวิตพี่เลยว่าเวลาที่พี่คบใครพี่จะใช้ประโยคนึงแฟนหาง่าย คู่นอนก็หาง่ายแต่พ่อของลูกหายากทุกวันนี้ที่ยังไม่ได้แต่งงานแล้วก็ที่ยังเลือกอยู่ในวันที่เรายังเลือกได้ คือ เราไม่ได้เลือก คู่ชีวิตอย่างเดียว แต่เราเลือกพ่อของลูกเรา แม้วันนี้เราอาจจะไม่คิดพี่แอลอาจจะไม่ได้แบบมีความมุ่งมั่นว่าเราจะมีลูกแล้ว แล้วก็คิดว่าในอนาคตอาจจะไม่มีลูกแล้วด้วยซ้ำแต่พี่ก็ยังเลือก ผู้ชายที่เราภูมิใจที่จะมีเขาเป็นไอดอลของเด็กๆในบ้าน เป็นพ่อของลูกของหลานเราอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เธอลองโทรคบใครอยู่ให้ลองถามตัวเองดูสิว่า เขาดีพอที่เธอรู้สึกว่า เขาจะเป็นพ่อที่ดีของลูกเธอได้ เขาจะเป็นแม่ที่ดีของลูกเธอได้นะคะ ข้อที่ 4 ให้ลองทบทวนดูสิว่า ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน ช่วงเวลาที่คบกัน เขาทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นหรือแย่ลง เขาทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นเป็น best version ของเรา หรือเขาทำให้เราต่ำลง หรือความสัมพันธ์ที่มีด้วยกันมันแย่หรือมันดี เขาทำให้เรารู้สึกว่าเราด้อยค่าหรือเรามีคุณค่า เธอลองค้นหาคำตอบเหล่านี้ดู เพราะความรักที่แท้จริงมันต้องส่งเสริมซึ่งกันและกัน มันต้องส่งเสริมซึ่งกันและกัน ไม่สำคัญเลยว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะด้อยกว่า แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ต่างฝ่ายต่าง bring the better in me อ่ะมันจะมีคำพูดที่ผู้ชายเขาพูดว่าเหตุผลที่เขาอยู่กับภรรยาเขาทุกวันนี้เพราะผู้หญิงอ่ะ ดึงความ เป็น best version ของเขาออกมา เขาประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้เพราะผู้หญิงคนนี้ หรือผู้หญิงบางคนอย่างเงี้ย หรือผู้ชายบางคนเนี่ยแต่งตัวไม่เป็นเลยไม่เดวิดเบคแฮมเอาง่ายๆเดวิดเบคแฮมอ่ะมาเป็นเท่าที่พี่อ่านชีวประวัติหรือดูสารคดีเขาอะ เดวิดเบคแฮมสมัยก่อนอะ ไม่ได้แบบ คือเขาก็หล่อในมุมของเขา แต่เขาไม่ได้หล่อแบบ แต่งตัวดีวางตัวดีอะไรขนาดนั้นนะแต่ด้วยเมียของเขาอะที่แบบวาง position ของเขา มันทำให้เขากลายเป็น star ได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย หรือบางคนคบแฟนแบบ ผู้ชายอะไม่ได้ดูแลตัวเองมาก แต่เขาเรียกว่า girlfriend transform ก็คือแฟนเปลี่ยนภาพของผู้ชาย คือสมัยก่อนผู้ชายก็จะ เซอร์อะพอเริ่มมามีแฟนเป็นผู้หญิงที่แบบดูแลตัวเองอะเขาก็ค่อยๆดูแลตัวเอง แล้วเขาก็ค่อยๆแบบ ดูสะอาดสะอ้านดูมีเสน่ห์มากขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้ หรือแม้กระทั่งเราที่เป็นผู้หญิง สมมุติว่าเราไม่ได้ ดูแลสุขภาพตัวเองขนาดนั้น แล้วเราไปคบแฟนที่เป็นคนดูแลสุขภาพอ่ะเขาก็จะสามารถดูแลเราได้ หรือแม้กระทั่งแบบเราเป็นคนที่แบบขี้เกียจ ไม่ได้แบบรู้สึก motivate อะไรเลย แต่เขาทำ cheer up เราจนเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่หรือว่าชมเราบ่อยๆ มันทำให้เรามี passion เรากลับมาทำตามฝันตัวเองอะไรแบบเนี้ยเขา bring the better in you อ่ะ เขาดึงส่วนที่ดีที่สุดของเราออกมา หรือ เขา ด้อยค่าเราตลอดเวลา เขาเหยียบย่ำเราตลอดเวลา เขาดูถูกเราตลอดเวลา อะไรต่างๆ เหล่านี้ ให้เราลองสังเกตดูสิว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้เรารู้สึกยังไง เราเป็นตัวเล็กตัวน้อย คนตัวเล็กตัวน้อยในความสัมพันธ์ หรือว่าเรา ก็ยังอยู่ในภาคที่เสมอกัน เพราะ เราเป็นตัวเขาเป็นตัวใหญ่เราเป็นตัวเล็กหรือเราเป็นตัวที่เท่ากัน ลองเช็คให้ดีๆมาข้อสุดท้ายก็คือว่า ให้ลองดูสิว่าเวลาแฟนใช่ป่ะเวลาที่เราคบแฟนบางทีเราจะมีความค่อยๆ transform ให้ลองเช็คดูซิว่า ลองหลับตาลงนะแล้วลองคิดภาพว่าถ้าเราเป็นเขา และค่อยๆเหมือนเขาในทุกๆวันมีลักษณะพฤติกรรมนิสัยคล้ายๆกับเขาในทุกๆวัน เราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองหรือเปล่าเราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองหรือเปล่าข้อนี้มันคือการ work กับ inner เลยนะการเข้าไปทำงานกับข้างในเลยคือการกลับไปเห็นเลยว่าไอ้ตัวตนของเขาคนที่เราอยู่ด้วยทุกวันนี้ตัวตนของเขาคือใครแล้วถ้าเรากลายไปเป็นตัวตนของเขาณวันนี้เราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองหรือเปล่า พอเช็คทั้งหมด5ข้อทุกคนแล้วลองกลับมาทบทวนกับตัวเองว่า มันคุ้มค่ากับการไปต่อสักแค่ไหนพี่ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนเลิกนะถ้าความสัมพันธ์ของเธอถ้าเธอกลับไปทบทวนแล้วทุกอย่างมันดีคือดีเลยนะ มันคือคำตอบที่ใช่ละแต่ถ้าเกิดว่าคำตอบของเธอมันแย่ในทุกๆข้อ ลองเวทดูซิว่ามันคุ้มค่ากับเวลาของเธอไหม พี่อ๋องมองว่า5ข้อนี้จะทำให้เราสามารถประหยัดเวลาเซฟเวลาของเราได้เยอะเลยคือพอรู้แล้วว่ามันไม่ใช่จงอย่ากลัวที่จะเดินออก การที่เดินออกจากใครสักคนไม่ได้มีเหตุผลว่าใครผิดหรือใครถูกแต่พี่รู้สึกว่าชีวิตเรามันสั้นเกินกว่าที่จะทนกับอะไรที่มันไม่ใช่หลายครั้งที่พี่เห็นความสัมพันธ์หลายๆความสัมพันธ์ ที่ทนอยู่กันเพราะ เหตุผลต่างๆนานาอะไรเงี้ย โดนทำร้ายทั้งทางกายและทางใจโดนกระทำในรูปแบบต่างๆอ่ะพี่ก็มานั่งไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไมมันต้องทนวะจริงๆมันอาจจะเป็นด้วย mindset ของพี่ที่พี่มีความรู้สึกว่าชีวิตมันสั้น มันไม่จำเป็นต้องทนมันไม่จำเป็นต้องทนเพราะ เราต่างคนต่างเห็นต่างอยากเห็นกันและกันมีความสุขถ้าวันนี้เราอยู่ด้วยกันแล้วมันทุกข์อะลองแยกกันอยู่เราอาจจะมีความสุขต่างฝ่ายต่างมีความสุขแล้วเราอาจจะรักกันมากกว่าเดิมก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นแบบไอเดียของพี่เป็นแว่นตาที่พี่มองโลกเนาะก็เอามาแชร์เอามาแบ่งปันทุกคนก็หวังว่า น่าจะพอตอบโจทย์ของทุกคนที่กำลังหาคำตอบได้นะคะลองไปตั้งคำถาม5ข้อนี้กับความสัมพันธ์ของตัวเองดูนะคะแล้วก็ถ้าได้คำตอบยังไงรู้สึกยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะคะพี่นะคะยังเปิดคอร์ส Unlimited อยู่นะคะก็สำหรับคนที่อยาก work กับ inner ของตัวเองจริงๆอยากกลับมารักตัวเองแบบ 100% อยากเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ complete แล้วเวอร์ชันที่เติมเต็มแล้วอะไรเงี้ยไม่ไล่หาความรักอีกต่อไปชวนทุกคนมา healing ข้างในของตัวเองชวนทุกคนมาตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองว่าชีวิตฉันจะต้องการอะไรฉันไม่เอาแล้วชีวิตแบบนี้ยังมีอยู่ในคอร์ส Unlimited นะคะก็เรียนกันไปทั้งหมด5เฟสนะคะ5เฟสนี้หลังจากที่พี่ปล่อยเฟสที่5ก็คือเฟส automatic manifestation นะคะก็คือการ Manifest ทุกอย่างอย่างเป็นอัตโนมัติการวางใจยังไงให้สามารถดึงดูดสิ่งต่างๆดีๆเข้ามาในชีวิตของเราได้ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จเงินทองความรักนะคะก็ คิดว่าเฟสที่5น่าจะปล่อยประมาณต้นเมษายนนะคะ พอหลัง จากที่ปล่อยเฟสที่5แล้วเนี่ยราคามันจะถูกปรับเป็น 5,900 บาทเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคายังอยู่ที่ 3,900 บาทนะคะใครที่อยากได้ราคานี้เนี่ยก็สามารถสมัครไว้ก่อนเรียนตลอดชีพเรียนเมื่อไหร่ก็ได้วันนี้สมัครเรียนแล้วไม่ได้เรียนก็ไม่เป็นไรก็สมัครไว้ก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ คิดว่าพี่ตั้งใจว่าครบ500คนพี่จะปิดห้อง Unlimited แล้วนะคะเพราะว่าเราดูแลกันแทบจะตัวต่อตัวนะคะเพราะว่าใครที่ติดปัญหาก็ยังทักหาพี่เอ๋ก็ปรึกษาได้อะไรเงี้ยก็เลยกะว่าเราน่าจะรับได้เต็มที่อยู่500คนนะคะก็500คนเต็มเมื่อไหร่ก็คือปิดห้องทันทีนะคะแล้วก็ไม่ได้เปิดห้อง Unlimited แล้วใครที่ไม่อยากพลาดโอกาสนี้ก็สามารถทักไลน์สอบถามรายละเอียดได้นะคะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนสวัสดีค่ะ